มองดูฟ้าภูเขานั้นใหญ่น้องมานั่งให้พ่อกัน ตันถึงหนึ่งไม่ปากหน้าว่า
จะไปตลาดปะค่ะ
ไอ้บ่อันหัวใจขึ้นโห
อ๋อ
นั่งนี่ดีกว่า บรรยากาศในร้านนะคะ อันนี้เขามาจอดกินข้าว
มีอะไรตามสั่งบอกค่ะ
หมูกรอบมีบ่จ้า กะเพราหมูกรอบ
จ้ากะเพราไก่ไข่ดาว พิเศษ
ของหนูกับพิเศษนะจ้า ไข่ดาวน้ำ
ไปเบิ่งแม่แน่นอนพัดอันพันหัวไม่ล้างอยู่อันหนึง
โอเคค่ะ พ่อปุ้ยเอายัง เอาเขาไปใส่ แม่
เฮ็ดหน้าบ่ลูกมันหน้าหยือ
เดี๋ยวคอนเซ็ปต์ทอดอะไรก่อน คินซิ่งกับเบิร์ดอย่าลืมแม่จอดเด้อเบิร์ดแล้ว
บอกแล้วจอดเซเว่นอย่าตะผมกับเบิร์ดแม่นที่ไปซื้อละ แม่เอาพี่มันต้องก็เปียก
แม่จิบ
ดูสิว่าใคร
ช้าไหม
หาเป็นอย่างอะคะจัง ถุงทองอีกว่าเลยถอด ถอดมากับค่ะ มันพูดหนึ่งสุดนอนแต่เมื่อคืนแต่เมื่อวานนี่ ฮะเนี่ย
สั่งคนไป
ฮะ
สั่งคนเหรอ
พอตั้งแล้วเอาแม่มึงจะตั้งอย่างเอาอย่าง
สุกี้ สุกี้รวมให้หน่อย
แม่จะเอาอะไร
นี่อย่างเนี้ย
มีหมดเลยอาหารตามสั่ง
เดี๋ยวอาหารตามสั่งใช่ไหม กะเพราทะเลไหมกะเพรารวมได้ไหม กะเพรารวมทะเลแม่
เอาโตแห้งกับดอกกระเดียแท้ เขาถามเขา เขา พ่อจะบอกว่าเขาทานเขาออกไปนี่นี่เขาจอดเซเว่นในบัว เป็นแนวลานน่ะ นั่นแหละแนวล่างหนาแม่เบิร์ดละแม่
ยื้อบนแล้วค่ะพวกเรา เลือกล่างนานแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ล้างละ
ตอนนี้เขาล่างคนละตัว หรือว่าเราจะถึงแล้ว
แม่อีกแก้วนึงเลยนะจ้ะ
มาล่างก่อน ไปฮอดปุ๊บก็จะนอนเลย เอาเขาต้องเอาไปทุ่งมาดิ
เอาไปแล้วเนาะ
ทุ่งไป
ห้องแม่ได้แล้วมันบ่
เออเอาสินะเพื่อน
สี่ สี่ สี่แล้วของแม่แล้ว
แม่จ้า
นั่งอยู่ในรถตั้งแต่หาทุ่มกว่าบอก
หมูประมาณ6 ทุ่มกลัวเขาอยู่ในรถ
บัวตีเด้ตีหนึ่งได้ค่ะ
ตีแล้วเนาะ
มูหนูมาตีหนึ่ง
อ๋อเขาอยู่ในเต็นท์กระโดนเติบเนาะ
แมน
ประมาณตีหนึ่งกลัวเนาะขึ้นรถ
จนฟ้าจนท้องอืดเนาะ
อ่าคุณว่าเรียนอย่างนี้
บัวเมื่อวานนี้แม่แม่บ่ได้กินอหย่างเลย
นะ
แค่ก๋วยเตี๋ยวสามคำของแม่
ก๋วยเตี๋ยวล่ะแม่ให้กินก๋วยเตี๋ยวกินกับบ่เบิดนั่น
แม่กินสามคำแล้วก็บ่ได้กินอหย่างเลย
ผมยังเป๊ะอยู่ลูกไว้ใช้ตอนเย็นเดี๋ยวสายนะ ที่ไม่มีเหรอคะ
ที่ไม่มีอะไรคะ
เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เส้นเล็ก
แม่ แล้วก็ แม่ตั้งให้แล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ไปเขียนลงใส่บิลให้เราไหม
ตรงนี้ขนมเนี่ย ไหนไม่ควรจะหน่อยนั่งนี้ได้ไปนั่งนู่น
นี่นั่งนี่ก็ได้นะแม่นั่งโลด นั่งนี่แม่นั่งใครสินั่งใส่ก็นั่งที่น่ะลูกกับแม่ ค่ะ
งานค่ะสวัสดีค่ะ ว่าเดี๋ยวนั่งจ้ะก็เลยสังคม ฝนตกน้ำ
อะไรนะนี่แหละ
ค่ะ แต่เพราะว่าหนูติดตามอยู่ตลอดนะแม่แม่เป็นคนนั่นจองให้น้องฮักแพงเนาะ
แม่นค่ะ
ยังมาทันได้ขึ้นกันนะคนที่เมื่อคืนนี่
วันนี้เขาจะขึ้นรอง
ไปชี้ไปหลอกคนอยู่
ไปรับใส่ไหนแม่
มื้อนี้อยู่
สารคามค่ะ
หมดแล้วอยู่บ่เลยบ่แม่
จบแบบเท่ๆบอดขึ้น ฝนก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาเลย
ได้อยู่
FC ขอนแก่นค่ะพี่น้องขอถาม อ่ะค่ะ
อีฟ้าไทยก่อน ให้จัก1 นาที
นี่ยังก็ว่าไม่กันน่ะ
ให้จัก1 นาทีคุยกัน
ฮะ อีหยังจมอีหยังจังใดนี่ สภาพพี่น้องเอ้ยเพื่อนนี่
มากันใส่นะคะนี่
ฮะ
มากันใส่ค่ะ
มาเจอวงหมอลำจ้ะ
บอกค่ะ ถ้าอยากขึ้นในมัสภาพนี่ค่ะ
ฝนตกจ้ะ
อ่ะ
โอเคค่ะพี่น้องที่มีฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็
เปียกบ่นี่
แม่น อุ้ยเหม็นหือ
อ่ะสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
จนมึน
ข้าวมาแล้วแม่ลงมา